หัวใจผู้หญิงมันเสียยาก พูดออกจากปากว่ารักจริงจากใจ แค่ลมปากเสียได้ที่ไหน แค่ลมปากเสียได้ที่ไหนส่วนลึกหัวใจเธออาจจะคิดลวง ด้วยเหตุนี้ฉันขอกันก่อนแก้ ก่อนจะแย่ต้องหาหญิงสำรองกลัวว่าฉันจะน้ำตานองหาหญิงสำรองกันเพื่อนองน้ำตา โอ้ยนอนางนอนางหาเอาไว้กันเพราะความเสียใจกันบ่ให้คมคืนกันเพราะความราบรื่นความซ้ำสิบ่มีใจสันนี่ไม่คิดเบิ่งทวนดูญาติบทสูเพราะนางจังได้หาทางแก้บ่ยอมแพ้เสียใจง่ายๆบ่ยอมแพ้เสียใจง่ายๆคันสิหมายแต่เจ้าคือสิเศร้านั่งมอง หาจองหญิงอื่นไว้บางเมื่อยามเจ้าสั่งจะไม่นั่งโศกา ไม่ใส่เจ้าสู้หรอกนะ ไม่ใส่เป็นคนหลายใจที่สันทำไปเพราะไม่เสื่อใจเธอเธอบ่ได้ย่านใจบดเนายันหัวใจปวดร้าวปวดเล่ากลัวเจ้าบ่จริงคือน้ำนิ่งไหลลึกในวังยังบ่ถึงใจคนสับสนลอยเล่เสขวาซ้ายหงายความไปทั่วเสขวาซ้ายหงายความไปทั่วปากบอกว่าบ่ตัวแต่เป็นเพียงปลายลิ้นใจนั้นซองบ่เห็น เนื้อเย็นสันก็รักอยู่ดอกแต่กลัวเธอลวงหลอกบอกอย่างแปนแปนฉันกลัวมองมัวเลือแสนจึงขอควงแขนมีแฟนหลายคน สันจนหาสาวกินคำหน้าตาดำทำไรไทยนา ว่าเจ้าไปหลงเงินตาทำให้หนุ่มบ้านนามีปัญหาหัวใจ เลยจองไว้แจกใจไหลบอนหวังจากเซยและสอนมันรวมทอกันหญิงหนึ่งนั้นผันเปลี่ยนเป็นสองเฮายังมีหญิงร้องสีบองหมองกูเอาฟังเด้อเจ้าสุมสายไอพีฟังเด้อเจ้าสุมสายไอพีขันบ่เหตุจังสี่มีแต่เศร้านังขมหญิงหนึ่งต้มหญิงหนึ่งคงเห็นใจสิบ่เสียเสื่องสาย อยู่สบายบ่กลัวต้มบ่กลัวต้มบันทึก